การเติบโตของคานิว่าแล้วก็ทั้ง คุณเมิร์แล้วก็คุณเอิญก็ยินดีกับเขาที่แบบวันนี้แบบคนมาติดตามคานิว่าเยอะมากขนาดนี้ครับ
เรายืนเป็นหลักเลยหัวเรือใหญ่
เราปัก สมอไว้แล้ว
นี่แต่วันนี้ไม่ยืนคนเดียวมีน้องมาด้วย
ใช่มีน้องๆบัสมา12คนก็ดีใจ ผมว่าจริงๆเมื่อกี้กลืนอยู่
ดื้อเลยเหรอคะ
กลืนผมเข้าไปเถอะครับ
เออ เอาเมื่อกี้เห็นคุณจะชอบคล้ายๆว่าเป็นแบบพี่ยงแล้วต้องเป็นคุณเลยนะ
ใช่
เออ แล้วเมื่อกี้ไงแบบเป็นพี่ยงแล้วก็เป็นแบบ
ก็ถ้าไล่ตามอาวุโสก็เถียงไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ไม่แต่เราดูเด็กสุดอยู่นะตอนยืนกับน้องๆอ่ะ
ใช่ไหมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้เชื่อ
เชื่ออยู่แล้วครับ เชื่ออยู่แล้ว
ทำท่าแมวหน่อยทำท่าแมวที่น้องเขาทำ
ไง
มันมีท่านี้แมว
หูแม่พี่หูแม่
เอออายุ18 19วะ
น้องปอมาเอง
เออ
เต้นไหวไหมคะเต้นไหวไหมคะ
อะไรนะฮะ
เต้นไหวไหม
ไม่ค่อยแล้วครับ
เอวยังได้อยู่ไหม
เอวยังได้อยู่แต่ว่าหลังไม่ค่อยได้แล้ว
เอาเป็นว่าฝากคานิว่าหน่อยค่ะนี่
ครับผมก็ฝากคานิว่าด้วยครับก็ตอนนี้มีหลายสูตรอะไรครับเนี่ยจู่ๆก็เข้าเฉย
ฟัง
ครับฝากคานิว่าด้วยนะคะตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่แบบเขาออกมาใหม่แล้วก็มีตอนนี้มีอาหารสุนัขด้วยให้คน เลี้ยงสุนัขมาใช้คานิว่าได้เหมือนกันนะครับผมและตอนนี้ก็ปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่ใหญ่โตเราเอาน้องๆบัส12 คนมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็น้องๆทุกคนก็เป็นน้องๆที่รักสัตว์กันเช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเราคำนึงถึงคุณภาพจริงๆแล้วก็อยากจะให้สัตว์เลี้ยงแบบสุขภาพดีจริงๆก็ยังไง สูตรไหนเหมาะกับสัตว์เลี้ยงคุณก็มาลองดูกันครับผมคานิว่าครับ
เลิกจบแล้วจบปงแล้ว4 ปีอ่ะ
ตะกี้พูดคือไม่ได้คิดเลยนะคือออกมาจากแบบไม่ได้สมองนะออกจากนี่
อ่ะ
ล่าสุด
ที่มาวันนี้ก็อยากจะมาขอเลข
ครับผม
ได้ข่าวว่าให้เลขเด็ด เนี่ยมาวันนี้เพื่อวัน เลขเลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดผมบอกไปแล้วผมไปซื้อด้วย มักจะไม่ถูก
ก็ไม่ต้องซื้อสิ
เอ้า ไม่กล้าให้ผมได้เงินหน่อยหรือไงครับ
ก็เธอพูดเองว่าถ้าเธอซื้อด้วยจะไม่ถูกแล้วเธอก็ต้องซื้อไง
มันต้องเว้นไปก่อนใครจะมีเลขทุกเดือนไม่เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
แต่เซอร์ไพรส์ไหมคะเลขงวดที่ผ่านมามัน
เซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วคือจริงๆแล้วคือผมให้เลขทะเบียนไปใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคือมัน คือใจอะคิดว่าเอ้ยไม่ถูกหรอก เพราะว่าไม่ใช่เป็นทะเบียนที่แบบรอเราได้เป็นทะเบียนที่ซื้อ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมาเพราะแบบเอ้ยดวงเราเหมาะกับเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า มันไม่น่าหรอกมั้ง
เออ
แล้วพอได้ ก็หายไปเลยคนที่ได้อะ
เขาไม่แบ่งเหรอ
เขาหายไปเลยเหรอ
ไม่แบ่งเลยใช่
เออ
ผมไปทวงใน X แล้วนะ
โอ้ย
ว่าแบบใครได้ก็มาแบ่งคนละเปอร์เซ็นต์2% รวมๆกันก็น่าจะเยอะอยู่อะไรเงี้ย
คืองวดนี้ก็เลยไม่ให้เพราะกลัวไม่
เก็บไว้คนเดียว
อ่า
ใช่เก็บไว้คนเดียว
แล้วถ้าถูกจะโพสไหมคะโพสหน่อย
ได้นะฮะ
ถ้าถูก
ถ้าถูกโพสไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมีคนขอแบ่ง
อ่า
ไม่ผมเป็นคนไม่ซื้อ ซื้อเล่นไม่เป็นดูไม่เป็นไม่รู้แบบ
ถูกไม่เป็น
ออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
ลอตเตอรี่ไงลอตเตอรี่
ใช่ใช่เล่นไม่เป็นจริงๆ
เคยไหมเคยพี่เจเคยซื้อแล้วป่ะไม่มีไหม
แม้แต่ลอตเตอรี่ก็ไม่เคยไปแบบ
เคยซื้อครับเคยซื้อแต่ว่า
อืม
พอรู้ทีไรประกาศไปแล้วทุกที แบบเลยวันไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเขาหวยออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วเคยถูก
ก็คือ ไม่เคย เคยแต่แบบบอกเลขคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ถูกอะไรเงี้ยเคยเห็นคุณแม่คุณพ่อดีใจแบบถูกหวยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเลขท้ายสองตัวแล้วสลับแล้วยังไงต่องงครับ
ถ้าสลับไม่ใช่แล้ว แต่ว่าสลับไม่ได้แต่ว่า
สลับ สลับไม่ได้
ถ้าสลับไม่ใช่ไม่ใช่ลอตเตอรี่
สลับอ่ะ สลับอ่ะ
พี่เจษบอกว่าพี่เจษบอกแล้วพ่อแม่ก็เลยลอง
เออไปสลับเลขเอง
ใช่
ใช่ไหมเออคือเราได้เลขมาแล้วก็พ่อแม่ก็ไปสลับเองก็ถูกใช่ไหมใช่ไหมใช่สิใช่ไหม
อ๋อเอา อ๋ออันนั้นเป็น MRT เหรอ
ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่สนับสนุนนะนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ผมกับแม่ซื้อแล้วสลับใบกัน เออแล้วแม่ถูกของผม
เออ
ใช่เราก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ้ยสลับอะไรไงงง ใช่ก็เลยเล่นไม่เป็นใช่
เออ
งงงงงง
แต่ว่าแฟนๆมาขอเยอะไหมคะพอหลังจากที่มีคนถูก
ใช่ใช่หลังจากที่ถูกก็มีอีเวนต์อีกวันหนึ่งเขาก็จะมาขอเลขกันครับ
เออแล้วให้ไปปะ
ใช่ ก็ไม่ได้ให้เพราะว่าไม่รู้จะเอาเลขอะไรให้แล้ว เพราะว่าตอนนั้นก็แบบก็เลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับคือทะเบียนรถมันก็มีอันเดียวจู่ๆจะมาเปลี่ยนอีกก็ไม่ใช่
พี่เจเราซื้อรถใหม่
เออจะได้ให้เขา
แล้วเอาเลขมาให้ ยังทันอยู่วันนี้วันที่ 11
ก็เอาเงิน ที่ถูกหวยกันนะมาให้ผมเดี๋ยวผมไปซื้อรถใหม่แล้วถ้าทะเบียนออกปั๊บเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง
แต่คนหลายคนก็เลยบอกว่าตั้งสำนักได้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยววันไหนเดินผ่านๆลองมาขูดขาดูครับ เผื่อจะมีเลขออก
แล้วมันจะเจออะไรผมหา ได้เรื่อง อ่ะ
ครับ
เจ็ดหล่อจัง
อะไรวันนี้พี่มาถามผมเรื่องหวยอย่างเดียวเลย
จริงๆอยากรู้ พอเห็นแล้วแบบโอ้
ไม่เป็นเรื่องอยากรู้ไงเป็นเรื่องระดับประเทศ
เพิ่งรู้
อยากลองท้าทายคุณเจษ
เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ
ตัวได้ไหมคะ
สองตัว
สองตัวเอาเนี้ยวันนี้จะมาท้าทายว่าคุณนี่คือ
นี่ที่เจอหน้ากันเพราะว่าจะมาขอเลขเลยนะ
โอ้ยไม่ได้เตรียมมาด้วยดิ
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมเอาแบบที่อยากบอกมาเลย
เออตามความรู้สึกเออ
เดียวเลยเราจะมาลองท้าทายระบบดู
เครียดนะน่ะดูเครียดนะ
12
เอา ลองดู
ไม่คิดอะไรไม่ออกบัสมี12คน
ชัดเจน
จริงๆ
แน่นะ
จริงๆ
เออ
เออจริงๆครับผม
ได้ได้ได้
ใช่ครับ
ออกงานหนัก เราดูแลตัวเองยังไงดูแบบไปสนุกอยู่เลย
ก็ผมพยายามจะกินอะไรดีๆครับแล้วก็นอนให้เพียงพออะไรเงี้ย
กินน้ำมา
กินน้ำวันละ 8แกลลอน
กินน้ำวันละ8 ชั่วโมง
<laughs> พูดเรื่อย
ไปเรื่อยเนาะไปเรื่อย
ไม่ผมก็ ถ้ามีเวลานอนก็นอนแหละครับเพราะว่าช่วงนี้แบบที่หนักอ่ะน่าจะเป็นถ่ายซีรีส์มากกว่า แล้วก็ที่หนักกว่าถ่ายซีรีส์คือตีกอล์ฟ แต่ตีกอล์ฟมันเลิกไม่ได้ก็เลยต้อง หาเวลานอนกันครับ
จริงๆมันเลิกได้นะ
ไม่ผมไม่เห็นทางเลย
เพราะว่า อย่างช่วงที่เราเจ็บเรายังเลิกได้เลยเราก็เลิกได้
อันนั้นมันเจ็บมันเหตุสุดวิสัยครับเราก็ต้องแบบพักแต่ว่าผมถือว่าการตีกอล์ฟมันเป็นอะไรที่ทำให้เราพักผ่อนผ่อนคลายสบายใจ ใช่
แต่ตอนนี้ก็
พรีเซนเตอร์กอบพ่อนะคะ
เข้าได้นะ ยินดีเลย
ชอบมาก
สุดๆอุปกรณ์อะไรที่แบบอยากจะเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยนะลงในสายเลือดเลยเหรอ
ก็จริงๆสายเลือดต่อมาจากพ่อไงคุณพ่อเป็นโปร ตีกอล์ฟเป็นโปรแล้วเขาก็แบบรอว่าสักวันหนึ่งลูกจะตีกอล์ฟ แล้วพอลูกตีกอล์ฟเขาก็เราก็มีเรื่องคุยกับพ่อมากขึ้นครอบครัวก็แบบมีอะไรคุยกันมากขึ้น
เคยได้ไปออกรอบกับพ่อบ้างไหม
เฮ้ยบ่อยครับบ่อยครับใช่บ่อย
ใครเก่ง
พ่อเก่งกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเก่งกว่าอยู่
มีพ่อมีสอง
ใช่จริง ตียังไงก็ไม่ถึงพ่อพ่อตีไกลกว่า
แล้วก็เราจะมาเป็นดารานี่จริงพ่อเคยแบบหวังอยากให้เราเป็นแบบ โปรกอล์ฟไหมเออ
เด็กๆใช่ไหมครับ ก็เด็กๆลูกทุกคนจะโดนจับเรียนจับไปซ้อมกอล์ฟหมดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นนักกอล์ฟเพราะว่าตัวเขาอะไม่ได้เป็นนักกอล์ฟแต่ว่าเขามาเป็นโปรตอนโตอารมณ์ประมาณว่า พอเขาวัยรุ่นพอแบบ30กว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาตีกอล์ฟแล้วเขาก็ชอบเหมือนเราชอบเงี้ยแหละครับแล้วเขาก็แค่แบบท้าทายตัวเองไป turn pro แล้วมันก็ติดอะไรเงี้ย
เอา เราเอาไบเบิลไปเป็นลูกศิษย์พ่อไหมล่ะเพราะว่าน้องยังตีไม่ค่อยเก่ง
เขามีโปรของเขาอยู่ใช่คุณพ่อผมเขาเป็นโปรแข่งไงเขาไม่ได้เป็นโปรสอน
อ๋อ ตอนนี้พ่อยังแข่งอยู่ไหม
ใช่ มีบ้างครับมีบ้างใช่ก็เป็นแบบ activity เขามีความสุข
อ่ะพี่เจษ
อะไร
ครับ
เห็นเราวีนขนส่งยังไงได้ของหรือยัง
มีคนส่ง
ยังวีขนส่งค่ะ
ได้แล้วอีกวันหนึ่งได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
ก็พี่วีนนะ
เนี่ย คือเรารอนานแค่ไหนก่อนที่เราจะโพสต์
อุ้ย อาทิตย์หนึ่ง ใช่ใช่ คือไม่หรอกมันเป็นของที่พี่ผมส่งมาจากอเมริกาแล้วผมกลัวหายแล้วผมติดต่อแล้วมันติดต่อไม่ได้หมายถึงว่าติดต่อแล้วก็ไม่มีอะไรอัปเดตอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราลองทางนี้ดูวะ
ไม่แปลว่าจริงๆคือลองมาหลายหลายทางก่อนที่จะโพสต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองหลายทางแล้วครับใช่แต่ว่าพอเออปุ๊บอีกวันหนึ่งได้เลย
เร็วสุด
เร็วเลยใช่ตอนแรกจริงๆวันนั้นจะไปหาที่โกดังจริงๆนะ
คือตอนที่เราโพสต์ว่าแบบโกดังอยู่ไหนคือเราจะไป
จะไปจริงๆใช่ครับจะไปจริงๆจะไปคุยคุยคุยกอง
จะไปคุยเองเลย
ใช่กองพัสดุเลยอ่ะ
ไม่แล้วตอนแรกเขา ไม่แบบแล้วตอนแรกที่เราติดต่อเขาไปอะว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ของนะของมันยังไง อะไรอย่างเงี้ยเราได้รับการตอบรับจากเขามายังไง
ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตามให้อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้อัปเดตเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเยอะหรืออะไรยังไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เราก็ต้องใช้วิธีอื่นอะไรเงี้ยครับ
เออก็คือลองโพสต์ดู
ใช่ ก็เลยลองดู
ว่าคนที่โกดังอาจจะไม่รู้จักเจษเจษพิพัฒน์
เป็นไปได้หรือเขาอาจ
เออ
แต่ถ้ารู้จัก
จะไม่เล่น X ก็ได้
เออ
หรือเขาอาจจะแบบ
อ๋อเขาเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่คือมันไม่ใช่อะไรหรอกมันแค่แบบเราอยากคือผมอยากรู้ที่โกดัง
อ่า
เพราะผมไป search เน็ตมาแล้วเขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าตามแล้วมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเขาไม่โทรกลับมา คุณบุกไปที่โกดังเลย
อ่า
ในพี่กู Google เขาบอกว่าอย่างนั้น ผมก็เลย หาที่โกดังไม่เจอสักทีก็เลยให้แฟนๆช่วยหาที่โกดัง
แล้วหาเจอไหม
เจอ
นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของเราเลยไหมคะ
ครั้งแรกครับแต่ไม่เคยแต่ไม่ได้ไป
เออกำลังจะบอกว่าแต่ไม่ได้ไปใช่ไหม
แต่มันได้ของมาก่อนไงถ้าไม่ได้ของเราอาจจะไป
แล้วเขาติดต่อกลับมาไหมพอ
ไม่มีครับไม่
ได้ของแล้วก็คืออ่ะเขาก็ส่งให้เรา
เขาก็ส่งมาให้เลยใช่
แล้วเขารู้ว่าเป็นเจนะเขาจะไม่กล้าลืม
เป็นไม้กอล์ฟ
อ๋อ
มันเป็นสินค้าสำคัญของเราด้วย
อย่างนั้นเลย
เป็นใช่ <laughs> พี่
ของรักเลยเนาะ
ไม่ ใช่แล้วเขาส่งพี่เขาส่งมาจากอเมริกาแบบมันขึ้นลงขึ้นเรือมาแล้วก็กลัวว่าแบบมันจะหายมันจะ
หาย
ชำรุดถ้าทิ้งไว้นานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อตอนโพสต์ไปแฟนๆก็แบบว่าช่วยกันว่าแบบต้องทำยังไง
แฟนๆก็ช่วยหาโกดังเพิ่งรู้ว่าแฟนๆเป็นแฟนคลับเป็นนักสืบก็วันนี้แหละ เพิ่งรู้ใช่ไม่คิดว่าจะหาที่เจอก็เจอจริงๆเจอภายใน5 นาที
จริงๆคุณอาจจะไม่ต้องเขาเรียกนะ search ใน Google ก็ได้แค่คุณเข้าไปใน X แล้วบอกแฟนๆคุณ
ใช่ครับ
แฟนๆคุณก็จะทำให้คุณ
นี่ไง
ได้ทุกอย่าง
หลังจากนี้ผมหาอะไรไม่เจอหรือว่าผมสงสัยอะไรผมไปถามแฟนคลับดีกว่า
อ๋อ ไม่ต้องพึ่งอากูละ
ดีกว่า อากูก็เดี๋ยวลองอากูก่อนถ้าอากูไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแฟนคลับ
แล้วพอได้มานี่ก็คือของโอเคดีไม่มีชำรุดเนาะ
โอเคดีครับโอเคดีปลอดภัยดีครับใช่
โอเคนะคะ
โอเคครับฮะไม่ไม่ใช่พี่โอเคนะครับ
โอเคนะ
<laughs> ถามผมโอเคไหม
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจษค่ะต้องนะ
อะไร
เจษงานถ่ายรูป
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เจษต้องหนูนะหนึ่งสองสาม